สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักเที่ยวทุกๆคนครับผมมดมี่นะครับไกด์มนนะครับวันนี้มาครับที่อังกฤษครับอื้อหือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ครับเล่นกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ เป็นไงท่านี้ โอ้โห ปัดเป๋เป็นไงห้าสี่นะลียงนะเละนะอือหือสิบคนให้เขานำสี่สองมึงก็บ้าไปแล้วไลโอนาน่ามันก็ไม่ได้เหนียวหรอกยิงตรงตัวมันก็เซฟได้ยิงข้างๆมันก็ยืนมองเราเห็นกันอยู่ปะโท วันนี้เจอวูฟครับแล้ววูฟฟอร์มโคตรดีนะครับห้าเกมหลังสุดวูฟชนะมาสี่เกมเสมอหนึ่งแมนยูไนเต็ดเล่นมาห้าเกมเสมอสองแพ้สองเพิ่งจะมาชนะแบบต่อเวลาอีกต่างหากวันนี้ตัวเจ็บเนี่ยวูฟแฮมตันเจ็บบานเลยครับแซมจอห์นสโตนวันนี้ไม่มีไม่มีกวางฮีชานมีปัญหาเลยครับวูฟแฮมตันแต่ฟอร์มดีนะส่วนแมนยูไนเต็ดครับยังไม่มีมาไทเดลิกนะครับไม่มีโจโซเซิร์กซีไม่มีอามัดเดียโลซึ่งยาวอยู่แล้วนะครับแต่การได้โคบี้ไมนูกลับมาเนี่ยโอเคนะปัญหาแมนยูอย่างเดียวคือแม่งเหนื่อยครับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนี่แม่งเหนื่อยสุดๆแต่ผมว่าวันนี้เรื่องกำลังใจเรื่องโมเมนตัมกลับมานะวูฟแฮมตันเจ็บเยอะครับวันนี้เจ็บเยอะฟอร์มดีแค่ไหนก็ตามแต่วันนี้ผมว่าอย่างเก่งก็มาลุ้นแค่เสมอผมว่าแมนยูเสมอก็แค่เจ็บหูปัญหาอย่างเดียวของแมนยูคือเหนื่อยเท่านั้นเองแต่ผมว่าวันนี้ถ้าลุ้นหน้าเสมอลุ้นหน้าชนะเนี่ยผมว่าแมนยูไนเต็ดลุ้นหน้าชนะได้มากกว่าวันนี้กัดฟันเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ